สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เกม PES 2020 โหมด Master League กับทีม Leicester City ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นัดนี้นัดสุดท้ายของฤดูกาลนัดที่ 38 ครับ เป็นการช่วงชิงชัยชนะ เพื่อแย่งแชมป์กันครับ ระหว่าง Leicester City กับลิเวอร์พูลครับ เรามีโอกาสได้เปรียบกว่าฮะ เดี๋ยวไปชมเกมกันเลยแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับศึกพรีเมียร์ลีก นัดที่ 38 ของฤดูกาลเลสเตอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายครับ ใครชนะ มีโอกาสได้แชมป์สูงฮะ โดยเฉพาะเลสเตอร์ซิตี้ครับ มีคะแนนห่างลิเวอร์พูล2คะแนนฮะ จริงๆแล้วถ้าแค่เสมอลูกได้เสียเราก็น่าจะดีกว่า การกองเชียร์ที่สนามโรสพาร์คจริงๆต้องเป็น King Power นะฮะ อันนี้น่าจะได้ชมไฮไลท์ full match อยู่ฮะ ไม่น่าจะตัดภาพไปไหนแล้ววันนี้ มีเซลมาฮะคุณต้นฮะ ไทยชนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ไทยชนะไทยแชมป์โอ้โห สายเลือดนี่เข้าขั้นฮะ ขอบคุณสำหรับหัวใจ ขอบคุณสำหรับไลค์ครับ รู้ฮะว่าเชียร์ไทยครับวันนี้มาช่วยเชียร์เลสเตอร์ของคนไทยหน่อยฮะ สวัสดีที่เข้ามาชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ATMFC ด้วยฮะ จาก แอดกากติดฮะ วันนี้น่าได้ชมไฮไลท์ full match ครับ ก่อนตัดภาพเข้าสู่เกมครับ โบกมือทักทายแฟนๆครับทั้งสองทีม วันนี้ The Ripple ฮะ เจมี่วาร์ดี้ลงสนามเป็นตัวจริงฮะ line up ฮะแกสเปอร์ชไมเคิลเป็นผู้รักษาประตูขวาเป็นเอ็มอาบูซ้ายเป็นเบนชีเวลคู่เซนเตอร์โมโตโมริกับออบลันกลางเป็นเอ็นดีดีมาดิสันและยูริโตรมอง ขวาเป็น ลอเกนอาซาซ้ายเป็นฮาวิบาและศูนย์หน้าครับ The Ripple เจมี่วาร์ดี้ ทางฝั่งของซาอุตันครับ มาในระบบ 5-3-2 ฮะ ผู้รักษาประตูเป็นกันฮะ เลกี้เป็นแบ็คขวาอลันเบอร์ทันแบ็คซ้าย เวสการ์ดสตีเฟนและโยชิดะเป็น3เซนเตอร์ฮะกลางเป็นวอร์ดพลาวอาร์มสตรอง แล้วก็น่าจะเป็นฮอยเบิร์กฮะ สามประสานในแดนหน้านี่ผมไม่แน่ใจฮะอ่าน line up ไม่ทันฮะ อ๋อตัวกลางคนเป็นโรเมอูครับ คู่หน้าเป็นเชดำฮะ จับคู่กับใครนี่พลาดเลยฮะอ่านไม่ทันฮะ แก่แล้วแก่แล้วแอดกากนี่แก่ฮะทำตัวแก่ ฟิโยโตโมริ ดันขึ้นมาฮะ คู่หน้าของซานตันครับเป็นดานี่อิงคู่กับเชดัมฮะ แต่วันนี้ฮะแล้วเจ้าบ้านขึ้นเกมมาฝากมาที่ฮาวิสบาน แล้ว ออกข้างมาที่เอ็มปาบูแล้วไหลต่อมาที่ต่อเกนอาซา สองนัดที่ผ่านมาภาคอาจจะไม่ได้อารมณ์ฮะเนื่องจากลูกนอนอยู่ฮะไม่กล้าดังมากฮะ ตอนนี้ลูกตื่นแล้วฮะขออภัยด้วยนะครับ แล้วจังหวะนี้ ต่อเกนอาซามีโอกาสเข้าทำครับแต่มุมนี้มันแคบแล้ว กันยังยืนได้ดีครับ หนวดเฟิร์มเชียวพ่อหนุ่ม อายุน้อยหนวดร้อยเส้น แล้วจังหวะนี้ครับเจมส์เมดิสันได้เตะ corner kick มาฮะแล้วเอ็นดีดีขึ้นได้ไหมไม่ได้ฮะโดนมงสกัดออกมา เก็บได้ที่เบนชิเวล ฝากกลางมาฮะวิลเฟรดเอ็นดีดีไหลต่อมาไม่ดีพอครับโดนสกัดโดยลูมิอู เอ็มบาบูตัดได้แล้ว ขึ้นมาที่ ตอกเกนาซา ดึงบอลหลบไป แล้วติดแผงหลังของซานตันออกครับเป็นลูก corner kick อีกครั้งครับ จังหวะนี้ cross มาแล้ว วาดี้โอ้โหเป็นตอเก้นอาสาขอไปฮะ ได้โขกลูกนี้ ได้แต่เสียวว่าไม่เลี้ยวเข้าประตูฮะ แล้วเลนสั้นฮะสามตัน ไปสกัด ฝากมาที่ เลกุย ที่อาร์มสตรองจวสอาร์มสตรอง อย่างได้เยอะปวดพล้าวไม่ทันแล้วโดนดักได้ครับ เอ็นดีฝากมาที่เจมี่วาร์ดี้ฮะแล้วไหลกลับมาที่ แมดิสันไม่พ้นฮะตอแกนาซา ฝากมาแล้ว พลิกสวยครับเชดำ ฝากมาที่เดนนี่อิงขวางไว้แล้วโดนแซะฮะเป็นลูก ฟรีคิกครับ เจมส์เมดิสันครับ ผู้ตัดสินเข้ามาเตือนฮะจังหวะนี้เข้าช้าหนึ่งจังหวะฮะ เป็นลูกฟรีคิกของซามตัน จังหวะนี้เจมส์บวชพลาว แล้วปั่นเลยฮะเบาไปครับเข้ามือของแกสเปอร์ชไมเคิล บาบูครับ ฝากมาที่ทอเกนอาซา เกนอาซาฮะคืนมาฟิกโยโตมาริเลย ขึ้นมาใหม่ฮะที่ฮาวิบาน เอ็นดี เจมส์เมดิสัน ให้เอ็มบาบูครับจังหวะนี้ แล้วจะคืนให้แมดิสันอีกครั้งแต่ลูมิอูฮะ ได้บอล แล้วคืนมาที่เวสเตอร์การ์ดแล้วฮะ เข้ากลางมาที่เจมส์บทพลาวส์ ไหลข้างมาฮะเชดัม โดนดักได้ครับ เบนชิเวลแต่ไหลออกมาไม่ดีฮะยังติด ยังเข้าทางครับ เอดี ไหลมาฮะฝากมาที่ตอเกนอาซา เข้ากลางมาที่เจมส์เมดิสัน ไหลเข้ากลางมาแล้วเจมี่วาร์ดี้เก็บได้ไหลต่อมาที่ตอเกนอาซาฮะ ไปไม่ได้ฮะ เข้ากลางมาที่แมดิสันลองไม่ดีพอฮะติด อีกครั้งฮะแมดิสัน ซิลมอง อึบ ยังพลิกได้อยู่ว่าเบนชิเวล กลับไปหลังเลยฮะ ซิลมอง เจมส์เมดิสันพลิกมาที่เจมี่วาร์ดี้โอกาสหนีแล้ว บอลฮุก เป็น กันฮะยังเซฟได้ฮะ ลูกนี้ถ้าไม่กระโดดเช็คไลน์นี่มีสิทธิ์เลยฮะ เข้าประตูจังหวะนี้พลิกแล้ว ติดฮะ แล้ว เจ้าตัวกระโดดสุด สุดสุดเหยียดเลยฮะ สุดๆไปเลย เจมส์เมดิสันขอลูกนี้มาครับ ต่อเกราซาเข้าไม่ถึงยังเข้าทางเบนชิเวลแล้วลองยิงไกลติดฮะยูริตรมองเก็บได้ มาที่ฮาวิบานส์
That is lovely footwork.
ฮาวิบานส์เจมส์เมดิสันแล้ว ทีเดียวให้ยู เจมี่วาร์ดี้ฮะ ยังไม่ดีพอจังหวะนี้
Use of the little space that
ฮาวิบานเลี้ยงตัดมาจังหวะนี้ ไหลต่อมาแบบ ทำได้ดีฮะจังหวะเบิ้ลของ ตอเกนอาซาฮะ แต่เจมี่วาร์ดี้ยังพลิกหนีแล้วยิงได้ไม่ดีพอฮะ ยังเสมอกันนะ0-0โอกาสเข้าทำเป็นของเจ้าบ้านเป็นหลักฮะ แต่วันนี้ซานตันขึ้นเกมมาครับเดี๋ยวนี้อิงเก็บไม่ได้ครับโดนฟิกาโยโตโมริตัดได้แล้ว ตอเกน อาซา ตอเกนอาซาหมุนหนีไปได้ครับแล้วฝากมาให้เจมี่วาร์ดี้ไหลต่อมาที่ฮาวิบาน หนีไม่พ้นฮะ แล้วส่วนอันตอง ฝากมาที่แดนนี่อิง อิงขวางไว้ ไปต่อได้ไหม แล้วฝากมาที่เชดำ เชดำไหลต่อเล่นกับแดนนี่อิงสองคงแล้ว แก๊สเปอร์ใช่ไหมก็ต้องออกแรงเซฟทีเดียวเชียวฮะ แล้วเป็นลูกทุ่มฮะของซาแธมป์ตัน ฝากมาที่เวิร์ดพลาวโดนตัดครับยูริตระมอง ตัดได้แล้วขึ้นมาที่ฮาวิบาน ฮาวิบานเลี้ยงตัดเข้าในครับ ฝากมาที่วาร์ดี้แล้วพลิกหนึ่งครับไหลต่อไม่พ้นฮะติดโยชิดาฮะ แล้วจังหวะนี้ซาแธมป์ตันขืนหลังไปเลยฮะที่เวสเตอร์การ์ด เปิดพลาวออกข้างมาฮะ ทำไงฮะจวดอาร์มสตรองเก็บบอลไว้ ตัวจริงเล่นดีมากนะจวดอาร์มสตรอง จังหวะนี้ ได้ลูกทุ่มฮะเสา ส่งบอลมาที่จวดอาร์มสตรองขวางไว้ได้ดีครับแล้ว ไหลต่อข้างมาเข้าในมาที่วดพลาว วดพลาวหนีไปได้แล้วจวดอาร์มสตรองจับหนีไม่พ้นฮะอยู่ที่ตัวมองฮะเก็บได้เลสเตอร์จะทำไวหรือเปล่าจังหวะนี้ฝากมาที่ตอเกตาซาแล้วเวิร์นต่อมาที่เจมี่วาร์ดี้ ไหลจังหวะนี้ ไอซันเข้าไม่ถึงฮะ เคลียร์ออกมาครับกันแล้วเก็บได้ครับ
Laps and
ซานตัน
slipped into tunnel vision because
เลกุย
he had good options around.
แล้วโดนตัดที่ยูริตระมองฮะ แล้วฝากมาที่เจมส์เมดิสันเจอขออภัยเจมี่วาร์ดี้แล้วไหลต่อครับเป็นตอเกนอาซา ไหลแล้วพลิกจังหวะหนึ่งแล้ว ติดแผงหลังของซามตันฮะ ยังยืนเต็มไปหมดฮะ ลูกนี้เชดัม ฝากหลังครับมาที่ลูมิอูฮะ เป็นไปที่เวสเตอร์การ์ด แล้ววดพล้าวส่งมาให้อาร์มตรอง แล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเลยฮะ เลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านทำอะไรทีมเยือนไม่ได้ฮะเสมอกันที่0-0ต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้เกมกันทั้งสองทีมครับ
Certainly not
อาร์ตันยังมีพื้นที่ลุ้นยูโรป้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมครึ่งเวลาหลังกันต่อเลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะ
Well
สามตันได้บุกจากซ้ายไปขวาของจอท่านครับเลสเตอร์เจ้าบ้านบุกจากขวาไปซ้ายครับของจอท่านเช่นเดียวกันครับ
But a lack of quality with finishing.
ลูกนี้ลูมอาร์มสตรองครับขออภัยขึ้นมาที่แดนนี่อิงส์ อิงหนีไม่พ้นนะ เจมส์ แมดิสันคืนหลังมา ออบลันลีออบลันฝากมาที่เตรมอง วาวีบานส์แทงแล้วไม่พ้นนะแจ็คสตีเฟนยืนได้ดีมากวันนี้เซนเตอร์ตัวกลางของซอนตันตรงนี้เชดัมหนีได้ไหมยังได้อยู่ฮะเชดัมไปต่อแล้วฝากที่วดพลาวโดนตัดไปแล้วฮะ แล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ฮะ เข้ามาเตือนยูริเตลมองฮะ คุณเข้าบอลหนักไปนะฮะ ยูริเตลมองก็ชี้แจงครับว่า ผมไม่มีเจตนาที่จะทำฟาวล์ผู้เล่นนะฮะ แท็กเกิลชนะนี่เป็น ยูริเตลมองกับ แจ็คสตีเฟนฮะ สูสีกันฮะ แล้วลูมิอู ออกบอลมาที่ไรอันเบอร์ทาน โดนดักได้แล้วแต่ยังไปได้ต่อครับไรอันเบอร์ทาน ตัดเข้ามา แล้วผู้ตัดสินให้เล่นต่อฮะ กดฟลาวส์ โดนตัดอีกแล้วครับเอ็นดีดีจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ แล้วเล่นชิงกันฮะ วาดี้ก็ ไม่ดีพอครับเชดัมเบิร์นกลับมาฟลาว แล้ว อาร์มสตรองยังไม่หนีเอ็นดีดีสักเท่าไรฮะ เจเมสันโดนตัดจังหวะนี้ ผู้ตัดสินให้ฟาวครับเล่นไวแล้วอยู่ที่ตระมอง ไหลต่อมาที่ แล้ว ไหลแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ต่อแค่อาซาส่งให้เจมี่วาร์ดี้ไปสวน กันเข้าไปฮะ เจ้าบ้านฮะขึ้นนำครับ1-0จากเดริโบเจมี่วาร์ดี้ ต้องชมการเล่นไวจังหวะนี้ฮะและ พอบอลกันได้แม่นยำฮะ ไมเคิลเขาปรบมือให้เพื่อนร่วมทีมนะฮะ แชมป์อยู่แค่เอื้อมนะฮะจะสามารถทำได้หรือเปล่าฮะ อยู่ที่ตะละมองฮะ ฝากแล้วจับหนึ่งเบิ้ลสองทันทีฮะจับหนึ่งทีแล้วยิงสวนเลยฮะ แต่ลูกนี้แจ็คสตีเฟนยืนห่างไปด้วยฮะ ทำให้เดริเบิลฮะมีพื้นที่แล้วแปะสวนทันทีฮะ ลูกนี้ มัวแต่วิ่งไป ยืนให้เต็มลายนะฮะ ลืมยืนติดฮะ ขอบคุณนะครับที่ชมนะครับพี่ต้น ขอบคุณสำหรับคำชมครับยิงสวยฮะยิงสวย มีโอกาสต้องทำฮะไม่จบไม่ได้ฮะ ลูกนี้ ฟาวฮะ จอร์จอาร์มสตรอง เห็นดีตัดเกมฮะ แล้วบูฟาวฮะลงมาแทนสจวตอาร์มสตรองฮะ แล้วจังหวะนี้ เก็บได้ฮะบูฟาว เป็น NDD ครับตัดเกมมาแล้วไหลต่อฮะ รอเก้นอา ซามีพื้นที่ครับเลี้ยงจี้เข้ามา แล้วไหลต่อให้วาดี้หลุดเดี่ยวเรียบร้อย2 เม็ดแล้วเดอะริบเบิล นาทีที่62ฮะ โชว์แท็กหน่อยโชว์แท็กหน่อย เกิดอะไรขึ้นนะอยู่ดีก็ช็อตครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตัน พา2ลูกติดฮะ ลูกนี้ปล่อยพื้นที่ให้ตอเกนอาซาไม่มีใครเข้ามาบีบฮะกดดันเข้ากลางแล้วไหลต่อให้กับวาร์ดี้ที่ยืนหาช่องอยู่แล้วแล้ว จังหวะเดียวฮะไม่รอฮะ เดี๋ยวมีวาร์ดี้ยิง ให้เลสเตอร์หนีห่างเป็น2-0ครับ ต้องชมอาซาจริงฮะวันนี้ไหลได้สวยครับวาร์ดี้ไม่ต้องจับฮะ เข้าสายแปะสวนไปง่ายๆฮะ คู่หูตัวใหม่ฮะ อาซาวาดี้
Be another change here.
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวฮะสำหรับซานตันส่งเชลองมาแทนเชอดัมฮะ ทางเราก็จะมีการขยับฮะ เดี๋ยวพัก จริงๆแล้วไม่ต้องพักก็ได้นะครับแต่เป็นการลองทดสอบผู้เล่นนะครับ ต้องการให้เรดมอนนี่เข้ากับระบบได้มากๆฮะ ฤดูกาลหน้าอาจจะต้องไปนะครับสำหรับ โจทานเวียร่าถ้าได้ค่าตัวที่เหมาะสมนะถ้าไม่ได้ก็อยู่เป็นจอมเก่าให้เราฮะขออนุญาตส่งเขาแล้วกันฮะ นัดที่แล้วยิงประตูชัยด้วยฮะ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากเชียร์ฝากแชร์ครับนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วครับ นัดที่38ของฤดูกาลครับเลสเตอร์ซิตี้ครับขอขยับครับเรดมอนแทนฮาวิบาร์นส์ เจาเวียล่าแทน เจมส์เดสันครับ
Very much the better team.
แล้วก็เป็นชบายลี่ฮะแทนเอมบาบูฮะ
More damage here.
ขยับทั้ง3คนทีเดียวเลยฮะ ฝากเชียร์ฝากแชร์ด้วยนะครับนัดนี้นัดสุดท้ายแล้วครับต่อไปเราจะขึ้นซีซั่นใหม่ครับฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ฝากติดตามชมกันต่อด้วยนะครับในเวอร์ชั่นต่อไปฮะ เราจะหยุด stream ไว้แค่นัดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอไป อัปเดตการซื้อขายฮะระหว่างที่ไปพักฮะ อัปเดตเราจะกลับมาก็เกือบเล่นนัดแรกเลยนะครับ ถ้ามีรายการอะไรสำคัญผมก็จะไลฟ์สด แล้วก็บันทึกลง YouTube เช่นเดียวกันครับ วันนี้ เรดมอนฝากมาที่วาร์ดี้ครับ เวียร่า ได้ต่อแล้วเข้ากลางที่อาซา จะลองยิงฮะ ฤดูกาลหน้าผมอาจจะเปลี่ยนระบบการเล่นฮะเป็น ให้ AI ดวลกันฮะเราแค่จัดระบบ ของทีมนะฮะ เป็นการลองดูด้วยครับว่า AI กับเราแต่ถามจริงถ้าอารมณ์เล่นก็คือ AI มันก็เล่นเหมือนจริงกว่าเราเล่นเหมือนแบบคนรีบอะฮะ อยากจะยิงอย่างเดียวฮะ เราลองดูครับเพราะมันจะพากได้ง่ายกว่าหรือเปล่าครับ พอดีพากไปด้วยแล้วก็ต้องเล่นด้วย แก่แล้วฮะแยกสมองไม่ทันขอบคุณคุณต้นนะครับที่ยังติดตามชมเราอยู่นะฮะไหลแล้วฮะ2 เม็ดฮะ จะมีเม็ดที่3หรือเปล่าฮะฝากติดตามด้วยฮะแชมป์ 3-0 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ใช่นัดเดียวจบนะครับ แต่นัดนี้ 3-0 นี่งามโงดเลยฮะแล้วจังหวะนี้ครับตอเกนอาซา ยังไม่ได้ฮะเป็นโจทานวิล่าเก็บมาฮะแล้วตอเกนอาซาได้บอล ถึงมาฝากหลังฮะเป็นฟิกโยโตโมริฮะ เก็บบอลได้ จูริเตอร์มอง ไหลข้างมาแล้ว เป็น ฐานเรดมอนได้โอกาสยิงทีมเก่าแล้ว กันยังยืนตำแหน่งได้ดีครับและพุ่งปัดออกไปครับจังหวะนี้ แล้วออกเส้นข้างไปฮะ จะ 3-0 พูนสวัสดิ์หรือเปล่าฮะยังเหลืออีก10 นาทีครับฝากติดตามได้นะครับ ติลมองแล้ว เรดมอนเก็บได้ ช้าไปฮะเจ้าตัว เหนียวเหนียวเหนียว เหนียวบอลไว้นานเหลือเกินเวสกาดครับ ฝากมาที่วอร์ดพลาว เข้ากลางมาที่บูฟาล แล้วขึ้นด้านข้างครับมาที่เชลอง โดนตัดที่ NDD อีกแล้วฮะ ตัดเกมเก่งอ่ะ แต่ NDD ไหลบอล ก็เล่นยากมากฮะ แล้วไหมขึ้นมายังติดผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้แล้วเก็บบอลได้ แล้วไหลต่อมาที่ตอเก้นอาซาเก็บบอล ไม่ดีพอฮะโดนโบชานฉกไปแล้วจังหวะนี้อันนี้อิงคืนกลับมาที่บูฟาล ฝากมาที่วอร์ดพลาวส์ เชลอง ตัดเข้าในครับโดนเป็นชีเวลดักได้ ไหลต่อมาที่ NDD ครับ NDD ฝากมาที่เรดมอนเลย ไปที่โจทานเวียร่าครับ เลี้ยงกดดันฮะแต่ ลูมิอูอะเข้ามาล้วงได้แล้วบูฟาวครับยัดมาที่อันนี้อิงส์ ไม่ผ่านฮะ แล้วจังหวะนี้ NDD ตัดได้อีกแล้วฮะ ไหลมาให้วาร์ดี้ น่าจะไม่มีเพิ่มแล้วแล้วจบการแข่งขัน ในครึ่งเวลาหลังครับเลสเตอร์ซิตี้ทำได้ครับ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครับครั้งแรกของการทำทีมของเดวิดชิโนล่าฮะ แล้วได้ประตูจากเจมี่วาร์ดี้ในนาทีที่ 58 กับ 62 ของเกม ทำให้เลสเตอร์ฮะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฮะ ฤดูกาล 2019-2020 ในเกม PES ต้องขออภัยนะครับ ไม่มีการรับถ้วยนะครับ เนื่องจากติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ อาจจะเป็นแค่การ ดีใจ นะครับ เดี๋ยวเราชมไปยาวๆฮะ ทุกคนมีส่วนร่วมครับ กับทีมเลสเตอร์ชุดนี้ที่ได้แชมป์ครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมมาเชียร์เรานะครับ โอ้โห หัวใจไลค์รัวๆแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ต้น มีชูถ้วยฮะ แล้วทำได้เลสเตอร์ซิตี้ กับกัปตันแกสเปอร์ชไมเคิล ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกฮะ กลับมาได้แชมป์อีกครั้งฮะ หลังจาก เคยได้แชมป์ไปแล้วฮะ จิงจอกสยามฮะ กลับมาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งฮะ ดีใจว่ะ ไทยแชมป์ฮะ <laughs> ไม่ใช่ไทยแชมป์เลสเตอร์เว้ยเลสเตอร์เป็นทีมที่มีผู้บริหารเป็นคนไทยฮะ ถ้าคุณวิชัยได้เห็นก็คงจะดีใจฮะ แต่คุณวิชัยเสียฮะเนื่องจากอุบัติเหตุทาง เฮลิคอปเตอร์ฮะ ก็เป็นลูกชายบริหารต่อไปฮะก็หวังว่าจะได้มีนักเตะไทยฮะที่ได้ขึ้นไปโลดแล่นพรีเมียร์ลีกฮะ จบเกมฮะ ที่โรดพาร์คสเตเดียมจริงๆแล้วต้องเป็นKing Power Stadium นะฮะ เกมนี้เจ้าบ้านครองบอลได้ดีกว่าเล็กน้อย 51% ฮะโอกาสยิง 10 ครั้งเข้ากรอบ 7 ผ่านบอลก็ดูดีขึ้นมาฮะ 100 ครั้งสำเร็จ 88 ครั้งฮะ ส่วนของเซาแธมป์ตันฮะก็ต่างกับเราเล็กน้อยฮะ MVP น่าจะไม่ใช่ใคร The Ripple ฮะ เจมี่วาร์ดี้ฮะ 7.5 คะแนนฮะ ยอดเยี่ยมฮะ ได้แชมป์นะฮะ ส่วนผลคู่อื่นครับคริสตัลพาเลซแพ้กับเอเวอร์ตัน 0-2 ไบรตันโฮฟแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-4 นอริชชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-0 บอร์นมัธแพ้ให้กับเบอร์ลี่ 2-4 แอสตันวิลล่าพ่ายให้กับวูลแฮมป์ตัน 1-3 สเปอร์พ่ายกับเวสต์แฮม 0-3 อาร์เซนอลแพ้กับลิเวอร์พูล 0-3 นิวคาสเซิลแพ้เชลซี 0-3 และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 1-0 ชนะวัตฟอร์ดนะครับ สรุปผลอันดับตารางการคะแนนทุกทีมฮะ 38 นัดแล้วฮะ เลสเตอร์ฮะได้แชมป์ครับที่ 87 คะแนนฮะ ชนะ 27 เสมอ 6 แพ้ 5 ยิง 71 เสีย 23 บวกที่ 48 ลูกฮะลิเวอร์พูลได้อันดับ 2 ครับ อยู่ที่ 85 คะแนนฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 84 แมนยู 83 ฮะ สเปอร์ได้ที่ 5 เชลซีที่ 6 เอเวอร์ตันที่ 7ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปเช็คเอฟเอคัพกันอีกทีว่าใครจะได้เป็นตัวแทนยูโรปาลีกน่าจะสเปอร์เชลซีเอเวอร์ตันครับถ้าชัวร์ๆก็ 3 ทีมนี้แต่ต้องดูว่าใครได้แชมป์อีกด้วยฮะ เซาแธมป์ตันได้ที่ 8 อาร์เซนอลได้ที่ 9 เวสต์แฮมได้ที่ 10 วูลแฮมป์ตันได้ที่ 11 บอร์นมัธได้ที่ 12 เบอร์ลี่ 13 วัตฟอร์ดที่ 14 ไบรตันแอนด์โฮฟ 15 คริสตัลพาเลซ 16 นอริช 17 แอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าแมนยูชนะฮะแต่ ได้แค่ไปแชมเปี้ยนลีกนะฮะก็แสดงความยินดีด้วยครับของจริงก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่านะฮะ จบแล้วฮะฤดูกาลนี้ อันนี้เป็นทีมยอดเยี่ยมประจำซีซั่นนะฮะ ผู้รักษาประตูได้แก่ DKR ฮะ คู่เซนเตอร์เป็นเดลสันซานเชสคู่กับชัวกิลฟันไดฮะฝั่งขวาเป็นอัสปิลิกเกวต้า ฝั่งซ้ายเป็นลูกาดีนฮะ กลาง 4 ตัวนะครับในระบบพรีเมียร์ที่เลือกเป็นโลเซลโซฮะ เป็นกลางฝั่งขวาป็อกบาเป็นกลางตัวรุกของเรามีเอ็นดีดีติดฮะแล้วก็เอ็ดการ์โลกองเต้ของเชลซีฮะคู่ส่วนหน้าเป็นของเราฮะเจมี่วาร์ดี้กับเอดูอาร์ฮะ ก็ ทั้งที่เราได้หน้าเป้านะฮะแต่เราได้ยอดเยี่ยมทั้งสองคนเลยนะฮะเพราะว่า เอดูอาร์ลงมาก็จบสกอร์ได้ตลอดนะฮะสร้างผลงานได้ดีเดี๋ยวเราไปชมว่าเขายิงได้เท่าไหร่ฮะ ขอบคุณครับทุกคนที่ติดตามชมเชียร์พวกเราครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะสำหรับคนที่ติดตามใน YouTube ฮะติดตามเราได้ที่ ATMFC ฮะฤดูกาลนี้ 2019-2020 จบแล้วฮะขอบคุณที่ติดตามครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในซีซั่นหน้าครับขอบคุณครับ